สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบ๊อบบี้แพนอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเจอกับท่านนะคะเขาเรียกว่าอาจารย์นะคะ อาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ เพราะว่า
อาจารย์
ปกติแล้วอาจารย์เนี่ยจะเป็นโรคภูมิแพ้เกี่ยวกับอาหารทะเล ปวดเมื่อยนะคะ แต่วันนี้ได้ทานนวัตกรรมของเราไป เดี๋ยวเรามาเจอกับท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ อาจารย์ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อสุมามาจีนารัตน์
ค่ะ แล้ว
ครูเกษียณโรงเรียนท่าแซะรัชดาภิเษก
อ๋อค่ะ อาจารย์อ่าก่อนที่จะมาทานบิสเลอร์เนี่ยมีอาการเป็นยังไงบ้าง
เมื่อก่อนเป็นคนปวดเมื่อยนอนไม่ได้หลับแล้วก็แพ้อาหารทะเลพอกินกุ้งกินปูเนี่ยก็จะนิ้วจะบวมเล็บเล็บจะบวมเล็บจะบวมเนี่ยบวมจะบวมเป่งเลยที่เล็บ
เป็นตรงไหนคะนิ้วจะบวมตรงไหนคะ กี่ปีได้คะที่เป็นแบบนี้
เพิ่งเป็นมาเป็นมามาสองสามปีหลังจากหลังจากฉีดวัคซีนด้วย
ก่อนหน้านั้นนั้น อ๋อหลังหลังจากฉีดวัคซีนก็จะแพ้อาหารทะเล
ก่อนก่อน ก่อนฉีดวัคซีนไม่เป็นไม่เป็นอ่า
ก็ไม่ได้กินอาหารทะเลมาเป็นกี่ปีได้แล้ว
พอเริ่มแพ้หลังก็เริ่มหยุดไม่กิน
ประมาณกี่ปีได้
สองปี
สองปีได้
สองปีได้ แล้วก็กองบิลเลอร์อยู่ไหน
แต่วัคซีนฉีดแค่สองเข็มเองนะ
วัคซีนใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วพอมาทานบิสเลอร์นะคะ
อ่า
กี่กล่องได้คะ ถึงรู้สึกได้ว่าเราไม่แพ้
ตั้งแต่กินมาตั้งแต่กินมาตั้งแต่มกรามกรา
ทานตัวนี้ใช่ไหมคะ อ่า
กลางปลายปลายมกรา
ปลายปลายมกรา
กินบ้างเว้นบ้าง
กินบ้างเว้นบ้างใช่ไหมคะ แล้วก็พอกินไป
<laughs> เพราะ จุดประสงค์หลักนี่คือซื้อให้ครูสุพัฒน์กินครูสุพัฒน์ติดเตียงอยู่ไงก็เลยกิน
อ๋อ ติดเตียงอยู่ใช่ไหม
เราเป็นผู้ดูแลก็กินบ้างได้มีแรงยกแก
แล้วอ่าของคุณพ่อ
หลังจากนั้นพอกินกินมาก็สังเกตอ้าวที่พอกินอาหารทะเลทีหลังก็อ้าวไม่เป็นแล้วนี่ไม่บวมแล้ว
อืม อ๋อปกติแม่ยังทานอาหารทะเลเหรอคะ
หายไปแต่ ตอนหลังกินไม่ได้เลยหลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วกินแล้วแพ้
อ่ากินไม่ได้เลย แล้วก็พอมากินบิสเลอร์เนี่ยประมาณสักกี่กล่องได้ ถึงรู้สึกว่ามากินอาหารทะเลแล้วไม่แพ้
มันสองกล่องสามกล่องได้มั้ย
แล้วก็เลยลองลองลองเอาอาหารทะเลมาลองกินดู
สองสาม
กินอะไรกินกุ้ง
ปกติก็ทำให้พ่อกินอยู่ประจำแล้วพอเราชิมบางทีบางทีชิมไม่ได้ตั้งใจกินนะแต่ว่าเอาตอนคืนบวมแล้ว
แค่แค่ชิมน้ำต้ม
อ๋อ
แค่ชิมปรุงอาหารเป็นแม่ครัวกันนั่นเอง
ก็เจ็บแล้ว
ชิมแค่น้ำอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้กินตัวแบบว่างั้นนะ
ก็เป็น อ่า ไม่ไม่ก็เป็น
ใช่
ก็เป็นแล้ว
อืม
แต่พอตอนหลังนี่แอบชิมอีก ไม่เป็น
หลังจากนั้นมาก็ลองดูที่กินแต่ว่าพอสังเกตดูไม่เป็นก็เลยกินมาเรื่อยทีนี้กินแล้ว
อ่า ตอนนี้กินตัวแล้วใช่ไหม
วันวันนี้ก็กินข้าวไข่เจียวเนื้อปู
เนื้อปูใช่ไหมคะอ๋อปกติปูก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้ทั้งปูทั้งกุ้งเลยไม่ได้เลย
อือหือสุดยอดมากเลยเนาะ
อืม
แล้วแม่แม่มีความรู้สึกว่า มีแค่อาการแพ้อย่างเดียวเหรอคะ อย่างอื่นมีไหม
อ่าแล้วตอนนี้ก็ไม่ปวดเมื่อยก็ไม่ค่อยเป็นละเมื่อก่อนนอนไม่ค่อยหลับด้วยแต่นี้นอนหลับ
นอนหลับดี
นอนยาวตื่นตีสองตีสามก็เดียว
เมื่อยตรงไหนคะเวลาเมื่อย
จะเจ็บตามหลังตามอะไรเพราะต้องยก
อ๋อ ยกยกผู้ป่วย
ยกคนป่วยด้วยไง
อืมอืมอืมแล้วพอกินตัวนี้ไปก็คือ
ก็ไม่ค่อยเมื่อยละ
ไม่ละ
เบาแล้ว
อ่า
เมื่อก่อนไม่ทายานี่นอนไม่หลับต้องทายาก่อนนอนบางทีตื่นมากลางดึกก็นอนไม่หลับต้องทาอีก
อืม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้หลับยาวไม่ได้ไม่รู้ยาอยู่ไหนแล้ว
ไม่รู้ยาอยู่ไหนแล้วโอเค
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใครฟังคลิปวิดีโอตรงนี้อยู่ค่ะให้อาจารย์แนะนำนิดนึง เผื่อบางคนเอ๊ะจริงเหรอไม่ค่อยมั่นใจเงี้ยอ่ะสร้างความมั่นใจ
แต่บางทีต้องลองดูว่าแต่ละคนบางทีก็ไม่เหมือนกันนะแล้วแต่ว่าบุคลิกข้างเอสุขภาพข้างในเป็นยังไงแต่ปกติครูก็ดูแลสุขภาพตัวเองอยู่ประจำอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครูไม่ได้กินของที่ว่าของดองของอะไรปกติไม่กินอยู่แล้วไง
อืมอืม แล้วนี่ถ้าเกิดใครเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตแพ้อาหารทะเลเนี่ย มั่นใจเลยไหมว่านนวัตกรรมบิสเลอร์ตัวนี้มันจะหาย
รู้แต่ของครูหายแน่คนอื่นไม่รู้
<laughs>
<laughs> ลองลองดูลองดู
อ่าลองดูใช่ไหมคะอ่าโอเคขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า อ่า สวัสดีค่ะ